เพราะว่าผู้หญิงสมัยนี้ก็ไม่ง้อผู้ชายเหมือนกันนะครับ คันนี้นะเป็น Ford Ranger Wildtrak นะครับ เกียร์ออโต้6 สปีด ถามว่าราคามันแรงไหมโอเค ราคาแรงนะครับ เอาแค่ชุดแต่งก่อนนะ ชุดแต่งก็มีอะไรบ้าง ถ้าเราไม่ชอบเราก็ถอดออกเลย เวลาวิ่งเนี่ยมันจะมีความนุ่มมากกว่า เขาขายโช้ค4ต้นนะครับเขาไม่ได้ขายเป็นคู่ สวัสดีครับผมอาร์ตครับ จากช่องเชฟ ArtCar149 ครับ ช่องที่จะพาคุณผู้ชมมารับชมรถยนต์ Ford ที่แต่งเสร็จแล้ว ก่อนที่จะส่งมอบนะครับ และมาดูกันว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างเนาะแน่นอนครับวันนี้ผมอยู่กับรถยนต์ Ford ซึ่งคันนี้เป็น Ford Ranger Wildtrak ขับเคลื่อน2ล้อนะเกียร์ออโต้6 สปีดนะครับราคา 164,000 บาท ก่อนจะไปรับชมนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตาม เพียงกดไลค์กดติดตามง่ายๆครับยังไม่ต้องกดแชร์ถ้ากดแชร์มันจะเด้งออกไปแอปอื่นเนาะเอาแค่นี้ก่อนกดไม่ยาก คันนี้นะเป็น Ford Ranger Wildtrak นะครับเกียร์ออโต้6 สปีดราคา 164,000 บาท เป็นขับเคลื่อน2ล้อนะเป็น 170 แรงม้านะครับ 405 นิวตันเมตรนี่คือแรงบิดของเขาเนาะเครื่องยนต์ 2.0 ออโต้ดีเซลนะครับคันนี้นี่ภายในห้องเครื่องเขาก็ระเบียบเรียบร้อยมากนะครับ ไม่ได้มีอะไรที่มัน หวือหวา เพราะว่า เครื่องยนต์ก็ง่ายๆเลย 2.0 ลิตรนะครับแบตเตอรี่ก็ AGM ตัว ระบบไฟก็อยู่ตรงนู้นนะครับ เป็นพวกเทอร์โบเทอร์โบก็ให้มาเป็นเทอร์โบไฟฟ้านะครับปล่องฟิวส์ก็แยกมาไว้ตรงนี้ก็คือแยกให้เห็นชัดเจนเลยว่า Ford Ranger Next Gen ในยุคนี้นะครับเขาจัดวางเครื่องยนต์ก็ถูกดันเข้าไปข้างในและกดให้มันอยู่ใต้แชสซีนะครับ เพื่อที่จะให้มันมี space มีพื้นที่ ว่างตรงเนี้ย เมื่อเวลาเราเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรเงี้ยนะ หรือการ maintenance แล้วกันเอาง่ายๆไม่ต้องไปถึงอุบัติเหตุหรอก มันจะมีพื้นที่เนี่ยเราก็จะก้มหัวล้วงมือเข้าไป หรือจะไปเล่นซ่อนแอบเนี่ยมันก็ทำได้เนาะและอย่างหนึ่งที่มันขาดหายไปในรถคันนี้นะครับไม่ใช่ว่าหายไปแล้วไม่ดีนะ หายไปแล้วดีมากเลยนะครับ ตัวสายพาน เพราะว่าคันนี้เขาถูกยกมาเป็นพัดลมไฟฟ้าควบคุมการทำงานด้วยรีเลย์นะครับไม่ต้องมีสายพานมาแย่งพลังงานแย่งกำลังเครื่องยนต์ให้แรงม้าเราขาดหายไปแรงบิดเราขาดหายไปอันนี้ไม่มีแล้วนะครับ ยกมาเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับพอมาเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับก็จะทำงานของเขาด้วยรีเลย์ควบคุมอุณหภูมิ เองนะครับจากระบบคอมพิวเตอร์หรือระบบรีเลย์นะครับ อันนี้ ทำงานแบบนี้ง่าย ๆนะครับ พอ อุณหภูมิเขาเข้าสู่สภาวะเกิน 50 องศานะครับหรือจะแตะหลักร้อย พัดลมก็จะถูกปรับเป็นเบอร์ 2 ให้มีเสียงดังและมีการทำงานที่แรงขึ้นหรือเร็วขึ้นครับ มันก็จะเกิดคำถามว่าพอมันปรับเป็นเบอร์ 2 แล้วเสียงมันดังขนาดไหนครับ มันดังจริงๆนะครับ ถ้ายืนอยู่ระยะที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ เป็นผู้โดยสารนั่งอยู่ในรถเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงแน่นอนครับ อาจจะได้ยินคือผมปรับเป็นแอร์เบอร์พัดลมปกติเบอร์ 2 ครับ มันก็จะได้ยินเสียงพัดลมเนี่ยมาแบบฟู เบาๆเบาๆประมาณหนึ่งพอมันได้ยินในประมาณนี้แล้วเราไปเปิดเพลงฟังเนี่ย ตัวเนี้ยไม่ได้ยินเลย เสียงหายไปทันทีนะครับ เท่ากับว่าไอตัวเสียงพัดลมที่มันบอกว่าดังๆเนี่ยมีปัญหาแบบเสียงพัดลมดังอะไรขนาดนั้นนะครับ คือเขาก็ไม่ไปกระทบนะครับการขับขี่ภายในห้องโดยสารของ เจ้าของรถแต่อย่างใดนะครับวางใจได้แน่นอน ผมว่าผม confirm เลยดีกว่าครับเชฟอาร์ต confirm นะว่า มันไม่ได้ดังขนาดที่จะไปรบกวน ผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารภายในห้องโดยสารจริงๆนะครับ ทีนี้พอมาเป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ AGM สำหรับเกียร์ออโต้นะครับ จะได้เป็น AGM ขนาด 80 แอมป์นะครับ ซึ่งมันก็จะมีกำลังไฟมากกว่าตัวที่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เพราะว่าด้วยระบบเกียร์เขาก็จะเป็นเกียร์ออโต้ถูกไหมมันก็ต้องใช้กำลังไฟฟ้าที่เข้าไปควบคุมระบบเกียร์ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งตัวแบตเตอรี่เขาก็จะมีตัวโครงกิจไฟเบอร์ที่ติดเสริมเข้าไปนะครับ ให้มันเอาไว้ป้องกันพวกของเหลวอ่ะเวลาเราวิ่งทางเอียง หรือเราจะไปขับเป็นรถไต่ถังอะไรอย่างนั้นนะ ซึ่งผมโอเค อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ เอาแค่ปีนป่ายปีนโขดหินแล้วกันตัวผู้ใช้รถนะครับ เอาไปใช้งานแบบนั้น ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเขาก็จะมีของเหลวอยู่ภายในถูกไหมมันก็จะอาจจะทำให้กระชอกออกมา เพื่ออาจจะไปโดนตัวพวกไอเนี้ยท่อที่มันเป็นยางเป็นซิลิโคนอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็เลยต้องมีตัวโครงกิจไฟเบอร์เนี่ย เข้ามานะครับทำให้ไอตัวเนี้ยไม่กระเด็นกระดอนกระเฉาะออกไปโดน สิ่งวัสดุต่างๆ ที่มันจะเสียหายจากการถูกน้ำกลั่นกัดกร่อนนะครับ นี่เขาก็มีมาให้ในตัวนี้นะ ถามว่าราคามันแรงไหมโอเค ราคาแรงนะครับ ราคาก็ 9,000 ถึง 10,000 บาท หรืออาจจะมากกว่านั้นตามแบรนด์เนาะการทำราคาของเขาทำมาราคาขนาดนี้แล้วการใส่แบตเตอรี่ AGM เข้ามาในรถกระบะ Ford ที่แบบราคาล้านกว่าบาทเนี่ยก็ผมว่าก็สมควรกับตัวแบตเตอรี่นะ เพราะว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันค่อนข้างอยู่ได้นานมีอายุการใช้งานนานเลย เพราะโดยปกติแล้วถ้าเป็นรถผมเองผมก็จะเปลี่ยนประมาณแบบปีหนึ่งปีครึ่งกับแบตหนึ่งลูก แต่พอเป็น AGM ไอตัวเนี้ยก็จะมีอายุการใช้งานถึง 2 ปี 2 ปีครึ่ง ก็แล้วแต่ผู้ขับขี่เนาะว่าจะใช้รถมากน้อยแค่ไหน แต่โดยประมาณก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมมองว่า 3 ปีเสีย 9,000 อะไรเงี้ยไม่น่ากระทบกับ คนที่ซื้อรถฟอร์ดไปใช้นะผมว่านะไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นเนาะภายในห้องเครื่องก็มีประมาณนี้นะครับ ผมว่ามันก็ดูก็รู้กันอยู่นะว่าเครื่อง 2.0 ดีเซล 170 ม้านะครับ 405 นิวตันเมตรแรงบิด เทอร์โบเป็นเทอร์โบไฟฟ้านะครับ แยกส่วนชัดเจน ไดชาร์จนะครับ หรือ alternator ก็ขนาดใหญ่ให้มัน cover กันกับตัวแบตเตอรี่ 80 แอมป์เนาะ ตัวไดชาร์จเขาก็ 250 แอมป์มาแล้วเนี่ย ใหญ่ขนาดนี้ cover กันแน่นอนครับ ให้มันไม่ไปทำให้รถระบบไฟมันกระตุกนะ มันก็ต้องมีใหญ่กับใหญ่ต้องมาเจอกันนะครับ เรียกว่าใหญ่ฟัดใหญ่ โอเค ทีนี้มาว่ากันที่ชุดแต่งของคันนี้นะครับ จริงๆก็แต่งไม่เยอะ แต่ดูเยอะนะครับ เพราะว่าเอาผมขอกล่าวก่อนเลยคันนี้แล้วกัน ชุดแต่งเขาใส่ชุดแต่ง Y นะครับ เอาแค่ชุดแต่งก่อนนะ ชุดแต่งก็มีอะไรบ้าง พวก เสริม part body ต่างๆนี่คือชุดแต่งนะครับ ส่วนล้อก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะ ล้อมุงล้อแม็กก็จะไม่เอามารวมในชุดแต่งแล้วกันนะครับ ที่แน่เลยคันนี้เชื่อเหอะลูกค้าดูเพิ่งดูแบ็กแมนมาแน่ ทำสีดำด้านไป ให้มันดูเข้ากันเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจนะ ลูกค้าที่ออกกระบะทำไมจะต้อง เน้นไปทางรถสีดำนะครับ ทั้งที่สีอื่นก็มีผมว่ามันก็สวยเหมือนกันนะครับ ถามว่าสีขาวจะแต่งให้ดุมันก็ทำได้นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบถูกไหมแต่พอดำมาแล้ว ดำธรรมดามันก็ ธรรมดาถูกไหมต้องดำด้านนะครับ เราไม่อยากเหมือนใคร เราก็ดำด้านไปเลยแบบนี้นะครับ คันนี้ wrap มานะ wrap สติกเกอร์สีดำด้านนะครับ แบบนี้ wrap ทั้งคัน แจ้งประกันเรียบร้อยนะครับ แจ้งลงเรียบร้อย เอามาว่ากันที่ชุดแต่งนะครับ เพราะว่าการ wrap สีเนี่ยมันก็ต้อง wrap ทั้งคันถูกไหมถ้า wrap แค่ครึ่งหน้ามันก็จะดูเป็น เรียกว่าอะไรนะ พ่อน้องเอาอะไรทุกอย่างที่ชอบทำแก้มดำอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ารถฟอร์ดเราไม่ทำแบบนั้นเราก็ใช้งานในอีกสถานะหนึ่งเนาะเราก็เลยต้อง wrap ทั้งคันแบบนี้นะครับสำหรับชุดแต่งคันนี้นะครับเลือกเป็นชุดแต่ง Y ชุดแต่ง Y มีอะไรบ้างนะครับ มีตัวนี้ครอบกันชนหน้า อันนี้คือครอบกันชนนะครับ เราไม่ได้ถอดกันชนออก ซึ่งเหตุผลที่เราไม่ถอดกันชนออก เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องไปเกะกะเดี๋ยวเพราะว่าเราส่งกันชนคืนนะไอตัวกันชนที่เราถอดออกมันจะต้องถอดทั้ง body ตรงเนี้ยนะครับ พอเราถอดออกปุ๊บเกิดปัญหาลูกค้าเอากันชนกลับไป ไม่มีที่เก็บนะครับ แต่ก็จะมีข้อดีตรงที่ถ้าเราไม่ชอบแล้วเราก็เปลี่ยนได้นะครับ แต่อันนี้ก็ดีนะ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ถอดออกเลย เราไม่ต้องไปหาช่างให้เขาเปลี่ยนหรืออะไรเงี้ยเราก็แค่ถอดออกแล้วก็แค่ขัดสีใหม่เนาะง่ายๆประมาณนี้นะครับ ชุดแต่ง Y ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้เลยนะครับ detail ก็อย่างที่เห็น มีครอบตรงนี้มาไอตัวกระจังหน้านี่ไม่เกี่ยวกับชุดแต่ง Y นะกระจังหน้านี่คือแยกนะครับ ไม่ว่าคุณจะใส่ชุดแต่ง Y หรือไม่ใส่ชุดแต่ง Y นะครับ สามารถเปลี่ยนกระจังหน้าเป็น FORD แบบนี้ได้นะครับเลือกสีได้เลยนะครับ ว่าจะเป็นสีแบบนี้สีดำๆด้านๆให้มันคุมโทนกับรถ หรือถ้าอยากแหวกแนวก็สีเหลืองไปเลยนะครับรถดำทั้งคันแต่กระจังหน้าสีเหลืองผมก็ทำให้คุณได้นะครับ แน่นอนครับ Ford บอกว่าได้ไฟหน้าออโต้ตั้งแต่ตัวเริ่ม คันนี้ก็ต้องเป็นไฟหน้าออโต้แต่สิ่งที่แตกต่างเลยคือตัวโคมนะครับ ตัวนี้เขาเป็นโคม multi-reflector ก็คือมีแสงส่องออกจากหลอดไฟสะท้อนเข้ามาที่โคมแล้วก็ยิงออกมานะครับ ไปด้านหน้า มีไฟ daytime running light นะครับ แน่นอนไฟส่องสว่างวิ่งกลางวัน ชื่อแล้วชื่อเรียกก็คือ daytime เนาะครอบไฟติดก็ได้ไม่ติดก็ได้นะครับ อยากให้มันดูเฟี้ยวฟ้าวหน่อยก็ติด หรืออยากดูclean clean หน่อยก็ไม่ต้องติดนะครับ แล้วแต่ความชอบผมก็มาให้ดูเป็นแนวทางการแต่งการใส่ว่าใส่แล้วเป็นแบบนี้ ถ้าไม่ใส่แล้วเป็นแบบไหนนะครับ มากันที่ด้านข้าง ชุดซุ้มล้อ ชุด Y จะได้ชุดซุ้มล้อขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ ซึ่งตัวชุด Y นะครับ ตัวซุ้มล้อเขาเนี่ย ถ้าถามผมนะ ผมจะบอกเลยว่ามันใหญ่กว่าตัวชุดที่เป็นซุ้ม Raptor ใหญ่กว่าไม่มากนะครับอย่างชุด Raptor มันจะใหญ่อยู่ที่ประมาณ 6-7 นิ้ว แต่ว่าชุด Y เนี่ยมันก็จะยาวขึ้นไปแบบเกือบ 8-9 นิ้วเลยนะเขาเรียกว่าซุ้ม 9 นิ้วนะครับชุด Y ทีนี้ล้อคันนี้ดูใหญ่นะครับ เพราะว่าเขาได้ล้อใหญ่ ล้อเขาเป็น 120 นะครับ ไอ้ล้อก็ 20 ปกติอยู่แล้วเนาะที่เห็นกัน 120 off 24 แบบนี้ปกติอยู่แล้วนะครับดำๆแบบนี้ ส่วนที่ทำให้ใหญ่มากๆเลยคือยางนะครับ ยางเขาเป็นยาง 35 เหตุแรกเลยที่ได้ที่เลือกยาง 35 เลยก็ง่ายๆลูกค้าชอบให้มันดูใหญ่ดูเต็มล้อเต็มซุ้มดูแบบล้นๆใช่ไหมดูดุๆ ก็คืออยากใหญ่อะอยากถึกอยากแน่นอยากเต็ม แต่อีกเหตุผลนะครับที่การใส่120แล้วโดยปกติใส่120มันจะยางมันจะบาง แต่ที่เลือกยาง 35 มาเนี่ยแน่นอนลูกค้าเจ้าของรถได้แน่ๆครับความนุ่มครับเพราะว่าลมจะเต็มยางทำให้รถคันนี้นะครับเวลาวิ่งเนี่ยมันจะมีความนุ่มมากกว่า เพราะว่าตัวลมในยางเขาเนี่ยมีเยอะกว่าตัวที่เป็นยางขอบ 20 ธรรมดา หรือยางที่มันเป็น ขอบ 33อะเนาะยางหน้ากว้าง 33 ตัวนั้นมันก็จะมีแก้มที่มันเล็กลงนะครับแต่พอมันได้ 35 มามันก็จะใหญ่ ขึ้นมาอีกมีลมเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็เลือกเป็นยาง Lenso นะครับตัวนี้เป็นยาง Lenso ลวดลายดอกยางก็จะเป็นตัว L ตัว S แบบเนี้ยเห็นได้ชัดเลยครับว่าเขาก็มีกิมมิคในการ ทำยางของเขาออกมาให้เป็นเอกลักษณ์เนาะยาง RT นะครับ กึ่งกึ่ง all terrain ก็ยังไปไม่สุดระหว่าง พวกจะ MT ลุยเน้นๆแต่อย่างนั้นก็จะแบบ เขาเลือกยาง MT ไปก็จะดูใหญ่ ดอกมันใหญ่เกินนะครับมันดังใช่ไหมแล้วก็วิ่งถนนพวกนี้เวลาช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วยถ้าไปเจอน้ำก็ อาจจะมีการสไลด์หนอนโชว์ไปสักหนึ่งทีนะครับพอเป็นยาง AT โอเค วิ่งดีพอยาง AT วิ่งดีนะครับผมบอกเลยแต่สิ่งที่จะไม่ได้ก็คือความสวยของดอกยางนะครับว่ามันก็จะไม่ใหญ่ไม่ดุเท่าไอตัวที่มันเป็น RT เนาะลูกค้าก็เลยเลือก RT มานะครับซึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับใช้งานได้เหมือนกันได้เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับจานหน้ามีขนาดใหญ่แน่ๆใหญ่เลยใหญ่พอมีขนาดใหญ่แล้วนะครับระยะเบรกสั้นลงนะครับช่วงล่างยก2นิ้วนะครับสูงพิเศษเพราะว่ายางใหญ่นะครับแต่ทีนี้การยก2นิ้วนะครับของรถผมก็อยากจะแนะนำเลยคือถ้าอยากจบเลยก็คือเปลี่ยนโช้คไปนะครับให้มันจบเลยเพราะว่าคันนี้เลือกแล้วเปลี่ยนโช้คเป็นโช้ค Profender นะครับปรับ8ระดับมี sub tank นี่อยู่ใต้ล่างนี้นะครับ สปริงเดิมนะครับสามารถใช้สปริงเดิมได้เพราะว่าตัวโช้ครุ่นนี้เขาไม่มีสปริงมาให้นะครับต้องใช้สปริงเดิม แต่ถ้าเป็นสปริงแดงก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้เนาะ นี่เห็นไหม sub tank ปรับ8ระดับคือความหมายของการปรับ8ระดับที่ผมจะบอกนะก็คือว่าโดยปกติแล้วเราจะตั้งตัว ระดับการปล่อยแก๊สนะครับหรือปล่อยน้ำมันให้เข้าไปในกระบอกอยู่ที่ระดับ 3-4 ถ้าเราปรับไปเป็นระดับ 1 ตัวรูที่จ่ายแก๊สหรือจ่ายน้ำมันเนี่ยเขาจะเล็กลงทำให้ ของเหลวเข้าไป หล่อลื่นกระบอกโช้คอะได้น้อยตัวเนี้ยโช้คก็มีอาการที่จะแข็งและยุบ ระยะยุบตัวได้น้อยนะครับแต่ถ้าเรา ปล่อยแก๊สกับน้ำมันหรือปล่อยของเหลวเข้าไปในกระบอกโช้คเยอะเกินนะครับ รถมันก็จะนุ่มและก็จะย้วยเกินความจำเป็นเนาะซึ่งเราก็จะเซตไว้ที่ระดับ3นะครับ3หรือ4แล้วแต่ความชอบเพราะว่านี้มันปรับได้ถึง8ระดับ ก็ต้องลองขับก่อนแล้วค่อยๆปรับนะครับมันปรับได้ไม่ยากปีกนกต้องเปลี่ยนแน่นอนครับ องศาถ้าไม่เปลี่ยนปีกนกองศาเพี้ยนนะครับล้อก็จะถูกกด ลงไปด้านในทำให้หน้ายางด้านในจะถูกกิน และ ยางก็จะหมดสภาพก่อนบันไดเดิมโรงงานนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าอันนี้สวยอยู่แล้ว แต่ถ้าเปลี่ยนก็จะได้อีก feeling หนึ่งแล้วแต่ความชอบนะครับหรือถ้าอยากให้ความแข็งแกร่งความดุถ้าเอาไปอยากให้รถคันที่วิ่งตามกลัวเรานะครับเปลี่ยนไปเลยบันไดเหล็กแต่ว่าก็ไม่จำเป็นนะครับถ้าเราไม่ต้องอะไรขนาดนั้นนะไม่อยากได้บารมีความน่าเกรงขามนะครับความกลัวของรถที่วิ่งอยู่รอบๆเราบันไดนี้ก็พอแล้วนะครับแค่ใช้ขึ้นใช้ลงนะครับ แล้วหลังคา ทำดำนะครับซึ่งเดิมๆ Wildtrak เขาก็จะเป็นสีโครเมียมจะไม่ใช่สีดำเลย อันนี้ก็ทำดำมาให้นะครับให้มันคลุมกับสีตัวรถเนาะ คันนี้ wrap จริงๆนะไม่ได้ทำสีผมบอกเลยว่า wrap นะครับเผื่อเรา ไม่ชอบแล้วก็เปลี่ยนกลับลอกสติกเกอร์ออกนะครับว่างๆวันไหนเหงาๆก็เดินดึงสติกเกอร์ออกเองเลยนะครับแค่นี้เราก็ได้รถสีเดิมคืนแล้วนะครับซึ่งสีเดิมก็เป็นสีดำนะแต่ว่า ลูกค้าบอกว่าอยากได้ดำด้านอะดำเงาพี่ว่ามัน ซ้ำใช่ไหมดำด้านไปเลยนะครับสติกเกอร์เลือกไปเลยครับ Wildtrak หรืออยากเลือกเป็นรุ่นอื่นก็มีมาให้นะครับหรือถ้าอยากสลักเป็นชื่อตัวเองก็ทำได้นะครับหรือถ้า เฟี้ยวๆหน่อยสลักเป็นชื่อผมเป็นชื่อเซลล์นะครับที่ซื้อด้วยจะได้จำได้ว่าเอ้ยวันหนึ่งฉันซื้อรถกับไอ้นี่ว่ะไอ้เชฟอาร์ตเนี่ยนะครับ ได้หมดเลยนะครับ มาดูตัวโช้คด้านหลังดีกว่า คือด้านหน้าเปลี่ยนแล้วนะครับด้านหลังก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่าเขาขายโช้ค4ต้นนะครับเขาไม่ได้ขายเป็นคู่ นะ ตัวโช้คนะครับเป็นปรับแปดเหมือนกันนะครับแต่ความพิเศษของ ตัวโช้คฟอร์ดนะครับเขาก็จะเอาโช้คมาวางไว้นอกแหนบหรือนอกแชสซีให้มันมีฐานล้อที่กว้างขึ้นนะครับพอมันมีฐานล้อที่กว้างขึ้นแล้วเนี่ย เวลาเราวิ่งเราเข้าโค้งเราเทน้ำหนักอ่ะ มันก็จะไม่เกิดการพลิกการโยนของตัวรถนะครับ มันอาจจะเกิดได้น้อยกว่ารถที่มันมี body หรือฐานที่มันแคบเนาะเหมือนแบบเวลาผมยืนกลางขาแล้วผมยืนโหนรถเมล์อย่างเงี้ย นะครับถ้าเนี่ยมันก็จะมีความมั่นคงในการยืนถูกไหมแต่พอถ้าเรายืนหุบขาแล้วเรารถเมล์พาเราเหวี่ยงเราก็จะมีโอกาสล้มนะครับได้ง่ายกว่าการที่เรายืนกลางขานั่นเองนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับพูดไปแล้วเนาะ ตัวแหนบบรรทุกนะครับบรรจัดไปเลย 1,000 กิโลนะครับถ้า 1,000 ตันนั่นเยอะเกิน 1,000 กิโลหรือ 1 ตันนั่นเองโดยประมาณนะครับนี่ roll bar นะครับ roll bar หรือ sport bar Wildtrak ก็ เดิมๆสีโครเมียมนะครับอันนี้ก็ทำดำไปเลือกทำสีไปเลยนะครับตัว roll bar sport bar เนี่ยไม่ต้องไป wrap มันให้มันเบื่อยเพราะว่าตัวนี้มันจะโดนนุงโดนน้ำแน่ๆแล้วก็ทำสีไปเลยจบๆนะชิ้นเล็กๆไม่กี่บาทหรอกเนาะฝากระบะท้ายนะมาถึงไฮไลท์ของฝากระบะท้ายนะ ตัวนี้นะครับพอเราได้เป็นเขาเลือกเป็น Wildtrak นะครับฝากระบะท้ายเขาจะมีตัวหนึ่งที่เรียกว่า Easy Lift นะครับหรือระบบช่วยผ่อนแรงฝาท้ายนะครับซึ่งโดยปกติแล้วฝาท้ายมันเป็นเหล็กใช่ไหมมันก็หนักๆใหญ่ๆเงี้ยแต่พอมันมีตัวนี้เข้ามาช่วยนะครับทำให้เราสามารถแบบเนี่ยโยนเล่นอย่างเงี้ย เนี่ยแบบเนี้ย ก็คือมันเบา มันก็เหมาะนะครับกับการที่เราใช้งานอย่างเวลาเราไปไหนมาไหนแล้วเราถือของซื้อของซื้อกับข้าวหรืออุ้มลูกหรือถ้าเราแบกอุ้มลูกมือนึงแบกเหล็กอีกมือนึงนะครับ เราเอาลูกโยนทิ้งไปเลยนะครับแล้วเราเปิดฝาท้ายแค่นี้ด้วยมือเดียวนะครับแล้วก็วางเหล็กเข้าไปเนี่ย ง่ายเบาสะดวกนะครับ ตัวจับชิ้นงานมีมาให้ จะเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าได้ใช้จริงหรือเปล่านะครับ แต่ก็เขามีมาให้แล้ว ก็อาจจะได้ใช้ในอนาคตเนาะตัว liner Wildtrak ต้อง Wildtrak เท่านั้นนะครับ จะได้ liner แบบนี้แบบเรียบแบบนี้นะครับ ส่วนไอ้ที่อยู่ในกล่องนี้ก็ส่งคืนนะครับ เพราะว่าจะเป็นปีกนกเดิม โช้คเดิมส่งคืนหมดเลยนะครับ อีกอย่างที่ Wildtrak มีก็คือปลั๊กไฟนี่ครับได้เป็นปลั๊ก3ตา 230 เลยนะครับ 230 โวลต์ 230 วัตต์นะครับ ส่วนนี้ 12 โวลต์นะครับ คือการใช้งานของไอตัวปลั๊กไฟนะ ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าบางคนแบบ เอ้ย ฉันมีปลั๊กไฟท้ายรถว่ะฉันเอาพัดลมมาเสียบดีกว่า ไม่ได้นะครับ คือการใช้งานอ่ะจะต้องสตาร์ทรถด้วยนะครับ ถึงจะใช้งานปลั๊กไฟตรงนี้ได้นะ แบบนี้นะ อย่าไปคิดว่าแบบฉันมีปลั๊กไฟแล้วฉันจะไปเสียบไปกินหมูกระทะเสียบเตาอย่างเงี้ยมันไม่ได้ มันต้องสตาร์ทรถเนาะก็จะแลกกับการสิ้นเปลืองพลังงานน้ำมัน ซึ่งตอนนี้ราคาน้ำมันก็ไป 32 31 32 แล้วนะครับ ผมพูดถึงดีเซลนะ เบนซินนี่ 39 แล้วนะ ขึ้นเงียบๆ เราไม่รู้นะครับ ไฟเบรกมีมาตรงนี้นะครับ เอาไว้ยิ่งรถเราสูงนะครับ แล้วถ้าใครขับตามมาถ้าไม่มีไฟเบรกตรงนี้ ถ้ามันไปอยู่ตรงนู้น เชื่อผมเถอะ คันนี้ยก 2 แล้วถ้าเจอรถโหลดที่ตามหลังมา ไม่เห็นแน่นอนครับ จะโดนไอ้เนี่ยบัง พอเขาเอามาไว้ตรงนี้ผมว่าดีนะ ดีแล้วก็จะมองเห็นได้ง่ายด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือนี่ตัวล็อกฝากระบะท้าย พอมีตัวนี้แล้วนะครับ ปลอดภัยหายห่วง ไม่มีใครมานั่งกระบะท้ายของท่านแน่นอนครับ อย่างบางคนอยู่คอนโดถูกไหม แล้วแบบจอดรถกลางแจ้งอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้วันดีคืนดีมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งอยากมานั่งซื้ออยู่ท้ายกระบะเรา ถ้าเราไม่อยากให้เขานั่ง หรือไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะครับ เราล็อกไปเลย เราล็อกปุ๊บ ตัวนี้เขาก็เปิดไม่ได้แล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือป้องกันกระบะมาล่วงใส่หัวเด็กเมื่อเวลาเรามีลูกเด็กเล็กแดงมาเดินมาเปิดอย่างเงี้ยเนาะ มือบอลมาเล่นเด็กเนี้ยนะ มันก็จะไม่โดนหัวเด็กเนาะ เราล็อกทิ้งไว้นะครับง่ายๆ กล้องมีมาให้นะครับ อยู่ใต้โลโก้ กันชนท้ายแฮมเมอร์นะครับ ตัวนี้แน่นอนใครขับตามระวังตัวดีๆนะครับ ระวังไปจิ้มท้ายเขา เขาไม่ยุบแน่ครับ แฮมเมอร์ตัวนี้หนา 4 มิลนะครับ และก็ไม่เป็นรอยด้วย งานเขาดีจริงๆนะครับ นี่ประมาณนี้นะ มีเซ็นเซอร์มาให้ เซ็นเซอร์เขาใช้งานได้ 4 จุดนะครับ ตัว Wildtrak ไอตัวกุญแจรีโมท โอเค คันนี้เป็นรีโมทนะ ซึ่งเขาบอกเลยว่าตัวกุญแจของ Wildtrak หรือ Ford เป็นตัวที่เป็นรีโมทแบบนี้ Smart Keyless นะครับ เขาจะมีระบบล็อกนะครับแบบนี้ เราเก็บกุญแจไว้ในกระเป๋าได้เลยนะ พอมันล็อกแล้วเนี่ย เราก็ล้วงแบบนี้นะครับ เพื่อเปิด ถ้าเราอยากให้มันเปิดแค่ประตูคนขับคนเดียวนะครับ เรากดล็อก กับตัวปลดล็อกค้างนะครับ จนไฟมันกระพริบแบบนี้ ถ้าไฟกระพริบแล้วระบบทำงาน ทีนี้เราล็อกปลดล็อกได้เลยนะครับ อันนี้เปิดได้แล้วนะ อันนี้มันจะเปิดไม่ได้นะครับนี่ป่ะหรือถ้าเราจะเคลียร์ก็ง่ายๆครับสองปุ่มไอ้กดปุ่มปลดล็อกสองครั้งนะครับ แค่นี้ นี่อ่ะ ภายในเป็นเบาะหนัง ครับเดินด้ายสีส้มตามสไตล์ Wildtrak เลย เบาะหน้าไฟฟ้าปรับได้8ทิศทางนะครับ มีดันหลังเพิ่มมาให้ ผมลองมาแล้วเมื่อวานดันหลังใช้ดีมากนะครับ ผมขับมาไกลมากจากบางแคมาเกษตรนวมินทร์ผมรู้สึกว่าเมื่อยมากรถติดผม กดดันหลังเนี่ย แล้วหลังผมแอนแบบนี้เลย แล้วผมรู้สึกดีนะครับ เหมือนเราโดนเหยียบหลังอ่ะ เนี่ยดีจริงๆนะครับเอาขออนุญาต มาดูภายใน นะครับ สตาร์ทด้วย สตาร์ท push start ครับ ไม่ต้องเสียบกุญแจพวงมาลัย ไฟฟ้า ควบคุมการทำงานด้วยมอเตอร์ที่เรียกว่า e-part ซึ่งก็ไม่รู้หรอกว่าผมจะพูดทำไมว่า e-part นะครับ เพราะว่าผู้โดยสารหรือเจ้าของรถเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้ด้วยว่า e-part มันคืออะไรเนาะเอาเป็นว่ามันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับที่มี น้ำหนักเบามากกับล้อใหญ่ๆ120ยางยิ่งใหญ่เข้าไปใหญ่ขนาดนี้นะครับ เนี่ย ดูผมหมุนดิ เบานะครับ เบาแล้วยิ่งเป็นผู้หญิงขับด้วยนะ แล้วสมัยนี้ผู้หญิงขับกระบะเยอะมากนะครับ เยอะขึ้นเรื่อย ๆ แล้ว เพราะว่าผู้หญิงสมัยนี้ก็ไม่ง้อผู้ชายเหมือนกันนะครับ ขับกระบะดีกว่า พอได้พวงมาลัยไฟฟ้าที่เบาขนาดนี้นะครับ ขับง่าย ขับเบาสบายไม่ปวดไหล่ ขับทางไกลง่าย ขับในเมืองง่ายนะครับ แบบจังหวะแซงปาดแซงปาดเนี้ย ทำได้เหมือนกันนะครับ ในตัวพวงมาลัยนี้เนาะไฟหน้าเป็นออโต้แบบนี้นี่ คือเขาหมุนไว้ที่ตัว A นี่คือออโต้แล้วนะ ส่วนพวกนี้ก็ไอตัว 321 เนี่ยก็คือเอาไว้ปรับความสูงไฟสูงนะครับ ให้มันไม่ไปทิ่มตา รถคันข้างหน้า ตัวนี้ครับ ตัว Cruise Control ในตัว Wildtrak ขับ 2 เนาะเขาจะสามารถ ตั้งความเร็วล็อกความเร็วได้นะครับ limit ความเร็วให้วิ่งไม่เกินนี้ เราอยากขับแค่ 90 แล้วก็ตั้ง limit ไว้ที่ 90 นะครับ แล้วเราก็ปล่อยเท้าจากคันเร่ง รถเราก็จะวิ่งที่ความเร็ว 90 แต่เราต้องเบรกเองนะ พอเราเบรกแล้วนะครับ ระบบเขาจะเคลียร์ เราต้องมาเซตใหม่นะครับว่าเราจะใช้งานต่อเนาะ แต่ถ้าเราไม่ใช้งานแล้วเราก็ไม่เป็นไรเราก็เหยียบคันเร่งของเราวิ่งต่อไปเรื่อยๆนะครับ การไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตีไฟได้ แบบนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นปัดน้ำฝนครับ มีหน่วงความเร็วปัดน้ำฝนให้แบบนี้นะ เอามาว่ากันที่หน้าจอกลางดีกว่านะครับ หน้าจอกลางเขาทำอะไรได้บ้าง ก็อยู่หน้านี้แล้วนี่คือหน้าจอปกตินะครับสำหรับ ไม่ต้องการใช้อะไรเยอะเนาะ ก็จะเป็น ระบบ วิทยุนะครับ หรือ ก็สามารถเสียบ Apple CarPlay Android Auto ได้ให้มันขึ้นโทรศัพท์เรานะครับ แอป Link เนี่ย แล้วก็ใช้งานตรง YouTube แต่ YouTube ก็ฟังเพลงได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถดูวิดีโอได้นะครับ เพื่อความปลอดภัย ของตัวผู้ขับขี่นะครับ ฟังเพลงได้อย่างเดียว หรือถ้าฟังพวกแอปพลิเคชัน ฟังเพลง Spotify JOOX อะไรเงี้ยก็สามารถมีมาสามารถฟังได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบก็เนี่ยวิทยุไปฟังข่าวฟัง อะไรนะ Shock Radio ฟังพี่แจ็คเขาก็สามารถทำได้นะครับไอตัว Auto Brake Hold เนี่ย เราต้องกดเข้ามาที่ 2 ขีดตรง 2 เม็ดตรงนี้นะ กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นอันแรกปุ๊บ ขึ้นมาที่ Auto Hold Auto Hold ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดไว้ให้ ทุกรถทุกคันไม่ได้เปิด Auto Hold ไว้ให้นะครับ ต้องเข้ามาเปิดเองถ้าเราอยากใช้งานนะครับ ซึ่งผมก็จะปิดไว้ให้ก่อนนะ พอคราวนี้ผมจะบอกว่าพอมี Auto Hold แล้วมัน จะมีอะไรขึ้นมามันจะดียังไงเนาะ โอเค พอมี Auto Hold ปุ๊บเราจะสามารถ ขับเข้าไปเลย ขับวิ่งไปเลยครับไปพอเราเจอไฟแดงข้างหน้าถูกไหมเราเจอไฟแดงข้างหน้า สมมติเราเจอไฟแดงนะ แล้วเราเหยียบเบรกปุ๊บรถจอดสนิทปั๊บถ้าออโต้โฮทำงานนะครับ เราสามารถปล่อยเท้าจากเบรกได้เลย โดยที่เกียร์เราอยู่ที่เกียร์ D เกียร์ Drive อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ สามารถ ไม่ต้องเหยียบเบรกอะ ลด ความเมื่อยล้าจากการขับขี่หรือการเหยียบเบรก ของผู้ขับนั่นเองนะครับ โอเค แต่ถ้าไฟเขียวปุ๊บทำยังไงต่อเหยียบคันเร่งไปเลย แค่นั้นนะครับ จบวิ่งไปง่ายๆเบาะหนังนะครับ แอร์แยกซ้ายขวา wireless charger อยู่ตรงนี้มามีอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนช่องวางแก้วมี 1 ช่อง 2 ช่องนะครับ ที่ประตูดูฝั่งนี้ดีกว่า นี่ได้อีก2ช่องนะครับ และ มีตรงนี้อีก 2 ฝั่งนะครับ ฝั่งผู้ขับและผู้โดยสารเนาะ นี่ ครับ ตัวไฟตรงนี้นะครับ คือไฟอ่ะ ปิดได้เราสามารถ ปิด แล้วเราก็สามารถเปิด พอเราเปิดปุ๊บไอตัวข้างหลังมันก็จะติดด้วยนะครับ แต่ถ้าปิดปุ๊บข้างหลังก็จะปิด หรือ ถ้าเรา ก็สามารถจิ้มไปที่ตัวไฟได้นะครับ นะ ผมปิดไว้ก่อนนะ แล้วเราจิ้มไปที่ไฟแล้วก็เปิดเป็นดวงๆได้นะครับ แบบนี้เนาะปิดไว้กระจกตัดแสงออโต้นะครับ นี่เป็นไง ลิ้นชักนะครับ ด้านบนมีมาให้ ตรงนี้ไม่ใช่ cool box นะ เป็นช่องเก็บของเหมือนกัน ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเอาไว้วางโทรศัพท์มือถือหรือวางของต่างๆนานาได้ แต่ก็แนะนำว่าเป็นวางโทรศัพท์เพราะว่าตัวนี้เขามีการลื่นมาให้นะครับ คืออยากจะบอกว่า ตัว Wildtrak เขามีระบบต่างๆ มากมายนะครับ อย่างเช่นการขับขี่ของอย่างอันที่ผมเจอบ่อยเพราะผมจะใช้อยู่ในเมือง หรือคนที่ขับรถอยู่ในเมืองทองหล่ออะไรเงี้ยหรือจะเที่ยวห้างตามที่มันจะต้อง ขึ้นทางสูงๆทางชัน หรือถ้าใครไปเดอะมอลล์งามวงวานบ่อยๆนะครับ ขับรถขึ้นไปปุ๊บแล้วไปรถติดอยู่บนทางที่ทางขึ้นอ่ะ เคยเป็นใช่ไหมถ้าเราขับรถแล้วไปติดบนทางขึ้นห้างเงี้ย โดยปกติแล้วเราจะเหยียบเบรกใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะต้องคอยเลี้ยงคันเร่ง ถ้าเราจะไปต่อ พอมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ มันจะทำให้รถเราเกิดการไหลถอยหลังถูกไหมแต่ว่ารถพอเป็นรถฟอร์ดนะครับเขาจะมีระบบที่ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ซึ่งก็จะทำให้รถเราไม่เกิดการไหลถอยหลังเมื่อเราไปติดแงกอยู่ทางแบบนั้นนะครับ ก็เหยียบเบรกไปปุ๊บ เขาก็จะพอเราปล่อยเบรกหรือเราจะเลี้ยงคันเร่งเนี่ยรถเรามันจะไม่ถอยหรอกแต่ว่าเขาจะคอยเลี้ยงตัวเครื่องยนต์นะครับให้มันขึ้นไปด้านหน้าแต่เขาไม่ได้พาเราไหลขึ้นไปเลยเราต้องเหยียบคันเร่งด้วยนะครับเขาแค่หน่วงไว้ไม่ให้รถเราเกิดการถอยหลังและเกิดการตกใจของผู้ขับขี่นั่นเองนะครับอีกหนึ่งอย่างเลยคือเบาะไฟฟ้า ประโยชน์ข้อดีของเบาะไฟฟ้าเลยนะครับที่ผมสัมผัสได้กับตัวเองแล้วนะ ก็คือนี่ เมื่อเวลาเราขับรถปกติใช่ไหม เราขับรถไปนะครับเรานั่งแบบนี้เลยนะนั่งแบบนี้เลยขับปุ๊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 บเราเมื่อยถ้ามันเป็นเบาะธรรมดาแล้วเราไปดึงตรงนี้ปุ๊บเราเกิดการไหลไปข้างหลัง พอเราไหลไปข้างหลังปุ๊บเนี่ย อะไรเกิดขึ้นมือเราอาจจะหลุดจากพวงมาลัยนะครับแล้วก็จะตกใจทำให้มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุ มาก ยิ่งขึ้นนะครับแต่พอมันได้เบาะไฟฟ้าเนี่ยเราก็จับไปเลยขับมือนึงแล้วก็กดไหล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 เนี่ยดูดิ สบายและปลอดภัยนะครับไม่ใช่ว่ามีเบาะไฟฟ้าแล้วหรูแล้วหรานะเบาะไฟฟ้าเขาก็ให้ในเรื่องความปลอดภัยกับผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารนะครับ ดีผมว่ามันดีนะในตัว Wildtrak นะครับ เขาจะได้สิ่งนี้มาครับเป็นแอร์หลังนะครับให้ผู้โดยสารที่นั่งด้านหลัง มีความเย็นสบายเนาะ ในรถกระบะนะครับมีแอร์หลังมาให้เราไม่ต้องไปซื้อรถเก๋งคือรถกระบะ1,064,000 บาทเนี่ยลองเทียบกับรถเก๋งราคาล้านเท่าๆกันนะครับ บางรุ่นไม่มีแอร์หลังแต่ Wildtrak มีแอร์หลังมาให้มีปลั๊กไฟอีกนี่อยู่ตรงนี้นะครับมี power outlet USB เสียบได้นะครับก็ลองคิดดูรถเก๋งก็นั่งได้4คนรถกระบะก็นั่งได้4คน มีแอร์หลังเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีถาดท้ายขนาดใหญ่ที่เอาไว้บรรทุกได้เหมือนกันแต่ก็ความคล่องตัวก็จะแตกต่างกันนิดนึงแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเพราะว่ารถสมัยนี้เขามีระบบช่วยต่างๆนานามากมายนะครับสำหรับการใช้งานก็แล้วแต่ความชอบเนาะแล้วแต่การเลือกใช้ความสะดวกของแต่ละคนแล้วกันนะครับผมก็มาเสนอแนวทางรถกระบะให้นะครับแล้วดูนี่ legroom ผู้โดยสาร ตอนหลังนะครับผมสูง170ถ้วนๆเลย ดูดิ เนี่ยสบายนั่งได้ นั่งทางไกลผมนั่งแบบผมนั่งเลยนะเนี่ยผมนั่งแบบนี้เลยเนี่ยปกติแล้วผมนั่งอย่างเงี้ยดูข้างหลังอ่ะ ว่ายังนั่งได้นะครับ มีช่องเก็บของให้ที่วางแก้วก็มีมาให้ นี่ คุ้มเลยนะ1,064,000เนี่ย ในราคาขนาดนี้มีแอร์หลังมีไฟมีอะไรแบบเนี้ยนั่งมาให้มีสาย belt มาให้นะครับ เนี่ยก็เลือกเอานะครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับไม่ยากกดง่ายๆปุ่มอยู่ตรงนี้ ปุ่มอยู่ตรงนี้ใต้คลิปเนี่ยกดเข้าไปเลยนะครับหรือถ้าอยากได้รถก็โทรเข้ามาที่เบอร์ 0819596147 นะผมเชฟArtCar149 ยินดีให้บริการพร้อมรับสายตลอดแค่5 ทุ่มพอนะครับถ้าหลังจากนั้นอาจจะหลับนะครับเพราะผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงไม่ดูผมถึงเวลานั้นเหมือนกันเนาะเจอกันตอนเช้าตอนกลางวันดีกว่านะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ